สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ PAT1 มีนา 55 นะครับ โจทย์กำหนดให้ AB เป็นจำนวน 2 หลัก โดยที่ AB เป็นสมาชิกของเลข 1 2 3 จนถึง 9 และ A เท่ากับ 2 เท่าของ B ถ้า 310 คูณ AB ลบ 465 คูณ BA เท่ากับ 2,790 แล้ว A บวก B เท่ากับเท่าใด โอเค ข้อนี้นะครับ ยังจำเรื่องของเป็นจำนวน 2 หลักแบบนี้ได้ไหมถ้าเขียนติดกัน โดยปกติการที่เขียน A B ติดกันเนี่ยเราหมายถึงการคูณทั่วๆไป แต่ถ้าหากบอกว่ามันเป็นมูลค่าเป็นตัวที่มันเป็นจำนวน 2 หลักเนี่ย ความหมายของมันคือตัวนี้มีมูลค่า A เป็นเลขหลัก 10 ดังนั้นมันคือ 10A แล้วบวกด้วยหลักหน่วยก็คือบวกด้วย B เพราะฉะนั้นเช่นเดียวกันกับถ้าการเขียนเป็น BA มูลค่าของมันเนี่ยมันก็เลยกลายเป็น 10B แล้วบวกด้วย A ป่ะครับ เพราะฉะนั้นการที่เขียนว่า 310 คูณ AB เนี่ยลบกับ 465 คูณ BA พี่แบงค์สามารถแปลงออกมาให้มันอยู่ในรูปของมูลค่าได้ไหม ไม่อย่างนั้นเมื่อกี้คูณกันไม่ได้ ถูกไหมครับ โอเค เพราะฉะนั้นถ้าพี่แบงค์เขียนออกมาตัวนี้ก็คือ 310 คูณอยู่กับ 10A บวก B ลบกับ 465 คูณกับ 10B บวก A เท่ากับ 2,790 ทีนี้พี่แบงค์เก็บสมการนี้ไว้ก่อน แล้วพี่แบงค์เห็นข้อมูลอีกอย่างหนึ่งคือ A เท่ากับ 2 เท่าของ B ถ้าบอกว่า A เท่ากับ 2 เท่าของ B คือเขียนออกมาเป็นอย่างนี้ได้ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้คือสมการที่ 2 เอาสมการที่ 2 ตัวนี้ลงมาแทนค่าในสมการที่ 1 A มันคือ 2 เท่าของ B แปลว่าตัวนี้คือ 310 คูณกับ 10 วงเล็บ 2b ป่ะครับ บวกด้วย b ลบกับ 465 คูณกับ 10b บวกด้วย 2b ป่ะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยเราก็สามารถแก้สมการธรรมดาธรรมดาได้แล้วล่ะ ตัวนี้ก็เลยกลายเป็น 310 คูณอยู่กับ 21 20 20b บวกกับ b ลบกับ 465 คูณอยู่กับ 10b บวก 2b ก็คือ 12b ป่ะครับ เท่ากับ 2,790 โอเค ตัวนี้ก็คือ 310 คูณอยู่กับ 21b ลบกับ 465 คูณกับ 12b เท่ากับ 2,790 ทีนี้พี่แบงค์เห็นเลขมันเยอะอ่ะ พี่แบงค์อยากจะตัดเลขให้เลขมันเล็กลงดีกว่า โอเค ถ้าพี่แบงค์ขอตัดเลขนะครับ พี่แบงค์ใช้แม่ 5 หารตลอด หาร 5 หาร 5 หาร 5 5 ตัดตัวนี้เหลือเท่าไหร่เอ่ย 62ป่ะครับ แล้วก็ 21b ลบกับ 5 ตัดตัวนี้อีก เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ 93 คูณกับ 12b แล้ว 5 ตัดตัวนี้เหลือ 500 5 2 9 ก็ 5 อีก 40 558 โอเค ทีนี้มีเลขอะไรตัดได้อีก พี่แบงค์เห็นตรงนี้มี 21 มี 12 ตัวนี้ 558 น่าจะหารด้วย 3 ได้มั้ง พี่แบงค์เลยหารด้วย 3 ตลอดทั้งสมการอีก หาร 3 หาร 3 แล้วก็หาร 3 ตัวนี้ก็เลยกลายเป็นตัดอีกนะครับ เหลือ 7 ตัวนี้คือ 62 คูณกับ 7b ลบกับ 3 ตัดนี่เหลือ 4 ก็คือ 93 คูณกับ 4b 3 ตัดนี่อีก 3 1 3 เหลือ 25 3 8 24 เหลือเศษ 1 186 โอเค ทีนี้ตรงนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับคนมองออกมองไม่ออกนะ ถ้ามองไม่ออกก็คิดเลขธรรมดาแล้วล่ะ แต่ถ้ามองออกตัวเนี้ยแม้ 31 จะหารตลอดได้ 31 ตัดนี่เหลือ 2 31 ตัดนี่เหลือ 3 31 ตัดนี่เหลือ 6 เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นเอา2คูณ 7b ได้เป็น 14b นะครับ ลบกับ3คูณ 4b คือ 12b เท่ากับ 6 14b ลบ 12b ก็เลยเหลือ 2b มีค่าเท่ากับ 6 เพราะฉะนั้น b เดียวก็เลยมีค่าเท่ากับ 3 และเอาตัวนี้กลับลงไปแทนค่าในสมการที่ 2 จากการที่ a เท่ากับ 2b ก็คือ2คูณ3จำได้นะข้างบน a ก็เลยเท่ากับ 6 b เท่ากับ 3 โจทย์ถามหาอะไรเอ่ย โจทย์ถามหา a บวก b ก็คือ6บวก3ก็เลยมีค่าเท่ากับ 9 ข้อนี้ใจความสำคัญคือการหามูลค่านะครับ 10a บวก b ว่าเราทำได้หรือเปล่า ยังจำได้นะครับ นี่คือความรู้ของม.ต้นทั่วๆไป โอเคครับ